โดนแล้วครับโดนแล้ว น้องชาโดนแล้วครับไม่รู้ตัวเลย
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
อะไรนะ
ได้แล้ว
เนี่ย
เอายกมือดิยกมือปลอมๆดิ ยกมือดิ
กัดล้างกันบน นี่ครับนี่ต้องกัน
โอ้สวัสดีครับผมทุกคนสวัสดีทุกFC นะครับผมพบกับไต๋นัสลาววันนี้ออกมาตกปลา วันนี้มาเล่นนาดินครับผมไม่ได้เล่นใจลอยใจเลยนะครับผมวันนี้
กับคุณน้องแล้ว
มาเล่นนาดินเล่นกุ้งกับเนี่ยกุ้งเนี่ยกันตอนนี้กำลัง ตกนาดินอยู่กับหมอกวาวมงโกโลนะครับหรือว่าชมงามหรือว่ามงเซแล้วแต่ครับ
ว่าแล้ว
โอเคครับผม วันนี้มาครับทีมงานนะครับหลายคน นี่ครับ นี่ครับผมว่านกับว่านจังไควครับ นู่นครับแล้วก็ปันดายาของน้องว่านนะครับ แล้วก็กาวัวทุดนูปลามาครับ
มา
มาจัดรถๆไปเลยมัน
โอเคครับผมเดี๋ยวมารอรุนรอชมกันว่าผมจะได้ตัวไม้วันนี้ปันปืออย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเร่งพิษลินปั่นมัวเลย โอเคครับผมเดี๋ยวมารอชมกันว่าจะได้ตัวไหม โอเคครับไปกันเลย let's go นี่ครับผมตอนนี้กำลังทำการตกอยู่ครับ นี่ครับปล่อยทรายหน้าดินไปเลยครับช่องกัน โอเคครับเดี๋ยวมารอชมต่อกันว่าจะได้ตัวไหม โดนแล้วครับโดนแล้ว น้องจ้าโดนแล้วครับไม่รู้ตัวเลย โดดครับโดด
อัดรถๆแล้ว
โอ้โห ตัวใหญ่มาแล้วค่ะ
เราต้อง
ไกลโล
เรากินกายเวทกันล่ะ
ไปเถอะ
อ๋อ
เร็วเตะต่อ
ได้แล้ว
โชว์เลยที่ยกโชว์ดิ โดดแล้วครับโดดเจ้านี้เนี่ยกุ้งกับลอยมองลอยมอง โอเคครับผม
เบอร์หน่อยเดียวมั้ง
จัด
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ลาไป
อะไรนะ
จัดเร็ว
เนี่ยนี่ได้ว่าไทย
อันนี้ดูแล้วก็ได้
ทำเยอะทำเยอะ
เอากัน
มึงตอนนี้อยู่เจียงกันหรอ ไม่เจียงเขายะ
เดี๋ยวนุ่ง
เร็ว
เร็วไปลูกเนี่ยไม่เจียง
เร็ว
เขามึงตอนนี้
อ๋อแต่เดียวกับเรา
เอาลงมาไอ้
เอาไปนั่นแหละนั่นแหละ
มาแล้วค่ะ
เลยว่าน้องแก้ว ตามมีใจกัน
นู่มาอะไรยะ ว่านู่นเลยนะ
หานู่มาเร็วนู่มาเร็ว
ใส่เตรียมเตอเลย
อะไรอย่างนั้น
เรา จัดมองเปล่าเลย
มองพร้าว มองพร้าวมองพร้าวมาแล้วมาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ
นะครับ
มาแล้ว
จอดกำลังนี้เอาเลย
ห้า
เลยครับ
เอาได้ได้ได้
เอ อ้าว
มองปลานะครับมองปลา
มองพร้าว หาไส้เยื่อให้เราด้วยนั่น
เอาไว้เอา ไม้กระ
อันออกเอ
เอาเลย ติดได้คนเลย
ใส่ขึ้นไปไหม
ไม่
ได้เลยได้มาเลย
ไม่ท้าย
ได้อยู่ ต้องดูว่าตัวนี้
โอเค
ครับผมวันนี้ต้อง จบทริปกันเพียงเท่านี้ก่อนครับผมเพราะว่าน้ำลงแล้ว เดี๋ยวน้ำเข้ากล้องไม่ได้นะครับเพราะว่า เข้ากล้องไม่ได้มันดึกนะครับ ก็เลยต้องลบก่อน โอเคครับวันนี้จบทริปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปสรุปผลกันในคลองนะครับว่าได้มากใด โอเคครับผมไปกันเลย สวัสดีทุกคน ก็จบทริปกันแล้วเนาะนี่มาถึงตาเลยเรียบร้อยเลย ว่าที่มาสรุปยอดวะพอดีทีมงานลบไปก่อนแล้วครับมองเกลือนนึงก็แคบด้วยโรน อาการไม่ไกลดีก็เลย ให้ลบไปก่อนเลยนะครับปลาติดไปกับเขาเลยผมก็เลยเก็บกล้องนี่น้อยๆออกจากเรือตอนนี้กำลังระบาด โอเคครับเดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ติดตามให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม